เลย
ช้าแล้วนะ
เบลเอา ตัดตรงกลางลูกไปยืนทั้งดังนู้นตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้ตั้งศูนย์
มายืน
อ่ะ
เฮ้ยมันมีน้ำแข็งแห้งระวัง พอช่วยนะหนึ่งสองสาม
ค่อยๆตัดมา ปึ๊บ
ลงมือลูก
โอ้ไม่ใช่ติดกันแม่ หั่นครึ่งเลยเหรอ
ครึ่งเลย
ใครกินบ้างเหอะ
เชื่อลุง
ใครกินบ้างเหอะ
มาเบลมา
เอามาจานนี้อุ้ย
ไม่เป็นไรช่างมัน แบ่งแค่นี้นะสี่นะ โอเคป่ะ
โอเค
กดไป
ทำไมมันดูขมิ้งขมิ้ง
สี่แล้วมาแปดไง
หนึ่งสองสาม
มา
น้ำแข็งเอาลงไปเถอะ
ยังไม่ได้เรียนเรื่องเศษส่วนนะ
เรียนแล้ว
เอาไหมเอาไหม
อยากกินโอริโอเลยอะ
แล้วมันถึงจะพอดีถ้าไปแชะแชะแชะตอนแรกไม่พอดีอะโอริโอไว้ไหมเอาไว้เฮ้ย
ไว้
จริงดิ
เอาไว้ก็ได้
เอาไว้แล้วมันจะตัดไม่ได้ใช่ไหมเราก็มานี่ เดี๋ยวอันใหญ่ก็ให้คนใหญ่อันเล็กก็
ก็เอาโอริ
แบ่งสองได้ วางมือนะ ไป
มายืนตรงนี้
ตัดเองไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้มันแข็ง
แล้วมันเป็นไอติม
ถ้าเคยปกติก็คงยังเข้าใจ
โอเคนั่นแหละ
หรือมือเหรอ
ตัดแบ่ง 2565
มันชีสเค้กเลย
ที นี้ใช้นี้ support ได้
support ไป จาน หนูหาย
เดี๋ยวลบ
กดหยุดเลยนะ
ยัง
ไปยิง
อ๋อโอเคยัง
เอากล่องในตู้ย่ามาเลยกล่องเก็บมา
อ้าวจานหนูอยู่นี่ อยู่นี่หาจานหนูไม่เจอ
เอาจากินนะอ่ะเบลตัดให้ใครก่อน
กิน
ให้กินก่อน
เอากินนะกินไปนะ
ตัดยังไงอะ
กิน มือกินอยู่นี่อาจารย์กินอยู่นี่ จานกินอยู่นี่ ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
เฉยๆนะ ไอติม
ช็อกโกแลต
ไอติมกับโอริโออยู่ข้างล่างให้กินนา กินนาไปกิน
โอเค ไปแล้ว
พี่ไก่ ตัดยัง
เดี๋ยวพี่เบลสั่งขยะมาก่อน
yes ใส่ตู้เย็น
ขอบคุณนะคะ
ให้ย่า
เดี๋ยวขอให้ย่าเล็กสักชิ้นหนึ่ง
เอาแล้วของหนูอ่ะ
ของเบลก็อันนี้สิหรืออันใหญ่นี่มีโอริโอก็แล้วแต่เลย
เอาวันนี้
เอาให้ย่าเล็กอันหนึ่ง ให้ย่าเล็กจะได้ชื่นใจมั่ง
ของเบลอันไหน อันไหน เอ้ย no no อย่าไม่เอาไม่เอาไม่ปล่อยปล่อยอันนั้นปล่อยอันนั้นพ่อกินเองไม่เอาอันนั้นไม่เอา
ต้นมาจู้จี้กับลูกเกิดไปลูกจะไหนได้ไหมลูก
เบลมานี่ อันนะ
ของเขาเขาก็ทำเขาเอง
อยู่เฉยเบลอยู่ ถือดิ แม่ถือนี่ดิ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
นก
อืม ย่าได้ไปยัง
ได้แล้ว
เบลกิน ของย่าเล็ก
ไอ้กิน
อย่าเล็กเดี๋ยวเอากล่อง
ย่าเล็กเดี๋ยวอันนี้ไปก๊อกอันใหญ่
ก้อนใหญ่เดี๋ยวเอากล่องใส่เอากล่องมาใส่มีกล่องขาว
มากินด้วยกัน
โอเคถือว่าไม่ถังขยะอยู่ กินเลย
ให้
เบล
เบลอันไหนให้ยาเล็ก
หนูไม่มาตักให้เขาเหรอ เดี๋ยวต้องตักให้
เบลให้ยาเล็กอันไหน
มันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้ว เบลอันไหนให้ครูเล็ก
อันนี้
ตัดเบลให้อันนี้เหรออันนี้นะ
แล้วก็อันนี้ให้อากุ้ง
โอ้ว้าว
เอากุ้งไปแล้วเอาเมื่อกี้
เอ้ยให้กุ้งปลามาตามใจเขาตามใจเขา
ป่าเอากุ้งไปแล้วไง
ให้กุ้งกับเต้ไงนั่นของไกด์เนี่ยกุ้งไง
อันนี้ตัดออก
ตาดอกอ่ะ
อันนี้ของยายเล็กไปใส่ช่องฟิตไว้ก่อนปิด แล้วเปิดหน้าไหมเนี่ยต้น
ไม่เปิดไม่เปิดเอาเบลพอช่วย
พูดอะไรกัน
เปล่าเปล่าเปล่า
บอกพี่
อร่อย
ยายเล็กกับพี่ก๊อฟ
อันนี้ของอากุ้งอันนี้ของอาเต้
แล้วอากุ้งอาเต้คนเดียวกันพอ
เขา
อากุ้งก็กับอาเต้ก้อนหนึ่งอะ
อากุ้งกับเต้สองอัน ตามใจเขา
แล้วพี่ไกด์อยู่ไหนอะ
ไปกินเร็ว
ไกด์อยู่ไหนวะ
ไม่มีไง
พี่ไกด์ไปโรงเรียน
ไม่แล้วของไกด์มีป่ะ
ไม่มีไง
ก็ตกลงตามนี้นะอันไหนไกด์แล้วแต่เบลอากุ้งกับเต้แล้วก็ไกด์ใช่ไหม
อันนี้ของพี่ไก่ พ่อไม่ต้องกิน
อากุ้งไม่มีพี่ไกด์เอา
พอตามเขาตามเขา
นี่ของพี่ไกด์ไม่มีอะไรเลยล้นโจนโจนเลยเอา25ให้พี่ไกด์ไปเอา
ไม่แม่ก็กิน25ไปเดี๋ยวของไกด์เดี๋ยวก็แกะไปให้
พี่ไกด์ไม่กินไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตเท่าไหร่
กุ้งกับเต้ใช่ไหม เดี๋ยวโดนเตะเองแค่นี้เรียบร้อยไปกินไปกินได้แล้ว
ไปเอากล่องมาเนี่ยห้อง
รู้แล้ว
วะ ไม่สั่งขยะอยู่ข้างในกิน
เนี่ยกล่องนี้ก็ได้ตัดสองเลยต้นสีแดงนี่ตัดแบ่งครึ่งเลย
ซื้อถังขยะไหม
นี่ก็มันสองคนแล้วมันจะปิดฝาทำไมล่ะมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เขาสองคนก้อนหนึ่งแล้วก็ให้ไกด์
ก็นี่ไงก็ถูกแล้วนี่ไง
อันไหนให้ไกด์
ฝามันเนี่ยไว้ในตู้เย็นแล้วเดี๋ยวให้มันไปแบ่งกันเอง
อ้าวใส่นี่เลยไม่ต้องมา ใส่นี่ แบ่งของไกด์มาเลยอันนึงจะหักไปเลย นั่นน่ะแล้วหรือเอาสองอันนั่นน่ะนั่นไอ้อันนั้นให้อากุ้งอาเต้อะไรก็ให้ เละเลยไอ้ไกด์
นั่นแหละมัน
แย่เลยเว้ยหลานกู หลานสุดที่รัก กล่องเขา
ลืมไปมึงไม่ต้องกินหรอกไอ้เต้ให้กุ้งไปต้นกินอะไร
หันอันที่เล็กๆไม่ได้เหรอต้นมันทำไมทำอะไรชามใหญ่ๆแม่บอกกล่องในตู้ไม่เก็บเป็น
มัน
กล่องอาหารนะเนี่ยเป็นกล่องฝาปิดเรียบร้อยเป็นชั้นๆไปเลยวางไม่ฟังแม่เลย แล้วมือไม้จิ้มเข้าไปอ่ะเนี่ยเอาไป
เราใช้กล่องไม่ใช้มือใช่ไหมนี่ไปของไอ้เต้ไอ้กุ้ง ช้าไม่ได้กินไปเลยช้าไม่ได้ไกด์อยู่ไหน
เละหรอใกล้เละที่สุด
ก็สลับกับกุ้งหน่อยที่ เอาไปกินเลย จบแล้ว
ฝากให้พี่ก๊อฟอันนั้นพี่ก๊อฟอย่าเล็กไม่กินแค่แล้วนี่ปิดได้ยังเนี่ยปิดยังไงเบลไอ้กินนะ